สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้า มาอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ลูกค้าให้ FC ได้ฟังกันนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นปลายเดือนมีนานะครับ ก็มีโปรนะครับ มีโปรมีรถสวยๆมาให้ดูนะครับ มีส่วนลดพิเศษจากราคาที่เสี่ยอ้วนแจ้งนะครับ 10,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ <laughs> ส่วนลดพิเศษนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาคุยเข้ามาต่อรองกันนะครับอ่ะเริ่มด้วย <laughs> เริ่มด้วยโซลิดครับโซลิด110 แรงนะครับ สวยๆ เป้งๆ คันใหญ่ๆ นะครับใช้งานน้อยนะครับ 580,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้นะครับ ก็เข้ามาคุยกันนะครับ 580,000 บาทนะครับ มีด้านหน้ามีผันหลังนะครับ ส่วนลดพิเศษก็เข้ามาคุยกันนะครับ เสี่ยอ้วนจะลดให้นะครับ มีบริการโอนฟรีส่งฟรีนะครับ ต่อด้วยแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันขนาด 75 แรงม้านะครับ สวยๆ เป้งๆ เหมือนกันนะครับ ราคามิตรภาพเลยครับ 450,000 บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษก็มีให้เช่นกันนะครับ แต่ยังไม่เปิดเผยนะครับ ว่าลูกค้าจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ เข้ามาคุยกันเนาะ10,000 ถึง 30,000 บาทครับ คือส่วนลดที่เสี่ยอ้วนจะให้นะครับ คันนี้อยู่ที่ 450,000นะครับ ก็คำนวณคร่าวๆดูนะครับ ถ้าเสี่ยอ้วนลดให้จะลดได้เท่าไหร่ <laughs> ถัดไปนะครับ ก็คูโบต้าครับ M62 นะครับ M62 คันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าแถวกับเพื่อนแต่ยังไม่ขายนะครับ รออีกวัน 2 วันนะครับ ถ้าลูกค้าที่ยื่นขอลิสซิ่งไม่ผ่านก็จะขายนะครับแจ้งราคาคร่าวๆนะครับ 750,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่แสนกว่าบาทนะครับอ่ะคันถัดมานะครับ New Holland นะครับ New Holland 50 แรงครับ TT 3.50 นะครับTT 3.50 นะครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาทนะครับ สวยเลยนะครับ ยางสวย 4 เส้นนะครับ เนื้อตัวสะอาดเครื่องดีเกียร์ดีนะครับส่วนลดก็คำนวณเอานะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนลดให้แต่ยังไม่แจ้งนะครับ ว่าจะลดให้เท่าไหร่ <laughs> หลอกลูกค้ามาดูรถ <laughs> จริงไม่หลอกนะครับ มีส่วนลดให้จริง ๆ นะครับ ลูกค้าก็จะได้ส่วนลดจากเสี่ยอ้วนนะครับ เป็นโปรครับ โปรหน้าร้อนนะครับ โปรสิ้นเดือนนะครับ จะโละออกให้หมดครับก่อนสิ้นเดือนนะครับ <laughs> ถ้ามีลูกค้าซื้อหมดก่อนสิ้นเดือนเสี่ยอ้วนก็จะขายให้หมดเลยนะครับคันนี้ 55 แรงนะครับ TT 4.55 นะครับ 520,000 บาทนะครับ ลูกค้าซื้อหมดก่อนสิ้นเดือนก็จะขายให้หมดก่อนสิ้นเดือนนะครับ อ่ะรถคีบรถคีบครับ390,000 บาทนะครับ390,000 บาทนะครับ ก็จะดูคร่าวๆกันเนาะยังไม่ล้วงลึกถึงรายละเอียดนะครับ ลูกค้าอยากรู้ว่าคันไหนรายละเอียดเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงยังสวยยังดีไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับรถทุกคันของเซลอ้วนจะเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับL5018 นะครับ L5018 เสี่ยอ้วนมีอยู่ 10 คันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 495,000 นะครับ ลูกค้าก็มาดูกันนะครับ มาเลือกกัน เสี่ยอ้วนมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ คันนี้ L5018 คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย560,000 บาทนะครับ ราคาก็ประมาณ5 490,000ถึง560,000นะครับ ลูกค้าก็มาเลือกกันนะครับ คันนี้ 490,000นะครับ มาเลือกกันเดี๋ยวเสี่ยอ้วนลดให้นะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับYM51A นะครับ YM51A นะครับ570,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000ครับ หรือลูกค้ามีเงินดาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาเลยนะครับ รถทุกคันก็จะสวยนะครับ ยางสวย 4 เส้น เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเก็บรายละเอียดให้ทุกคันนะครับ เดินไวๆเลยเนาะ MU49 นะครับ ก็มีนะครับยังเหลืออยู่นะครับ1คันนะครับ595,000นะครับ ลูกค้าจะดาวเท่าไหร่ เสี่ยอ้วนเปิดดาวที่ 80,000นะครับ ลูก <laughs> ค้าจะดาวเท่าไหร่ต้องมีเงิน 80,000นะครับ ถึงจะดาวได้นะครับ <laughs> 2440ครับ24แรงนะครับคันนี้300กว่าชั่วโมงนะครับ ขายอยู่ที่300,000เอ้ย280,000นะครับ ซื้อสดมีส่วนลดให้30,000ซื้อผ่อนผ่อนได้นะครับ39แรงเหลือ2คันนะครับ เหลือ2คัน สนใจซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ ก็ว่ากันเข้ามานะครับ39แรง2คัน มีล้อสีทอง1คันสวยมากเลยนะครับ360,000ครับล้อสีขาวครับก็สวยมากเลยนะครับ เป็นรถยังไม่เคยใช้งานครับ460,000นะครับ มียันมา49แรงนะครับ385,000นะครับ อัปเดตให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็รถเกี่ยวครับยังรอลูกค้าอยู่นะครับ ดู L40 ก่อนคลิปเริ่มยาวแล้ว <laughs> L4018 นะครับ ก็จัดโปรเช่นเคยนะครับ ก็จัดโปรเช่นเคย ดาวเริ่มต้นที่ 50,000นะครับ มีดาวเยอะก็ดาวเยอะๆ มีดาวน้อยๆ ก็ดาวน้อยๆนะครับราคาเริ่มต้นที่ 395,000 ถึง 400,000 กว่ากว่าไปถึงปลายๆก็มีครับ 430,000 440,000 450,000มีทุกราคานะครับ ก็มีทุก มีอยู่ประมาณ 10 กว่าคันนะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 087 2244023 นะครับ รถแทรกเตอร์มือ 2 มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ เข้ามาเลือกกันนะครับ สวัสดีครับ